มา สวัสดีครับ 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 ไป ไปไหนกันดี ไปไหนกันดีเอ่ย เอาสวัสดีคุณลีโอ ไปไหนกันดีครับ มา มาแนะนำเซิร์ฟเซอร์ไพรส์ อย่างแรกเรามาดูอันนี้ก่อน อะไรเนี่ย อ่ะคุณเฟิร์สอ่านให้ผมฟังหน่อย
เต็มเงินเต็ม
เอ่อ สมุดเติมเงิน ยศ V ราคาห้าสิบทู ยศ เอส วี ราคาร้อยห้าสิบ ยศ game mode ราคาสามร้อย ยศ staff ราคาห้าร้อย ยศแอดมินราคาแปดร้อย บินถาวรราคาร้อยห้าสิบทู ของพวกพันชิ้นละเก้าสิบทู โอ พี พันทู
ไป
อยากให้ใครในเซิร์ฟขายอะไรบอก บอกบอก
แอด ไปไปต่อไปเรามา ตรง พี วี พี มาดู พี วี พี กันก่อนอย่าเพิ่งกดนะ ไม่ต้องกด พี วี พี อันนี้คือ พี วี พี เก่าของเซิร์ฟนี้ใช่ปะครับ
ใช่ เข้ามาดู
เข้าดิ
เข้าไปตั้งนานแล้ว
ครับเราเราจะเห็น
กะลอง
นี่คุณลีโอเก่งมาก ถามว่าผมผม
คุณลีโอโคตรเก่ง
ถามว่าผมเป็นยศอะไรนะคะอ่ะ อ่ะ สงสัยคงมองไม่เห็น
อืมคุณลีโอหนี
โอ้ย ต้องไปหาสีตัดกัน อ่ะ นี่ยศ S ย่อมาจาก staff แล้วเฟิร์สอะลองพิมพ์สิ
ยศเอส มันไม่ได้ย่อจาก วี ไอ พี เหรอ
อ๋อไม่ใช่ ไหนเฟิร์สลองพิมพ์สิ ว่าเฟิร์สเป็นยศอะไรอะ เนี่ย นี่เฟิร์สเขาเป็นยศ game mode
ราคาสามร้อย
แล้วของผมอะ
ห้าร้อย ห้าร้อย
เดี๋ยวผมจะเป็นแอด
มีอะไรก็ติดต่อพวกเราได้
ครับครับไปเราไปที่ต่อไปเลยกับ spawn กันก่อน
ที่เราไป shop member
Shop member แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะ มาต่อกันเลยครับ โอ้นี่ครับ อย่างแรกที่เราเข้ามาเราเจอไอ้นี่ เปล่าครับ แม่งมีคนเสกนะไอเนี่ยเอ้ยเฟิร์สเลิกเสกได้แล้ว เฮ้ยเราเสกได้แล้ว
ไม่ได้เสกแล้ว
นะ นับหนึ่งถึงสามอ่ะ
นี่ไงไม่ได้เสกแล้ว
เร็วปะ
มันออกมา
ถามว่าเฟิร์สซื้อไข่มาจากไหน เนี่ย
ก็ตรงเนี้ย
ไอ้นี้เลยครับ
<laughs>
นี่เลยครับไอ้นี่เลยครับไอ้พวกนี้แหละครับที่ทำให้เฟิร์สแม่งแกล้งคนอื่นได้ มึงขำอะไรอ่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเขินนะอย่าชมกันว่า
ปัญญาอ่อนนะ เอ้ยเมื่อกี้เห็นว่าได้หัวนะครับอันนี้เป็นหัวของไอ้ตัวที่เราฆ่า เนี่ยลีโอฆ่านะครับ ไป ที่ต่อไป ไปชั้นสามชั้นสาม ชั้นสามชั้นสามชั้นสาม นี่ครับไหนบอกหลักฐานไม่ไม่อย่าบอกแอดเลย
อะไร
ไปกลับสปาไปไปดู พี วี พี ใหม่ของเราไป
ปล่อยมันไว้อย่างเนี้ย
เออช่างแม่ง อ่านอ่านว่าอะไรนะเก่งอังกฤษไหมเหรอสอบได้ตั้งสิบเอ็ดคะแนนเต็มสามสิบ
เออ <laughs> พาราไดซ์
โอ้อ่านยังผิดนะครับพาราเดสครับ
พีวีพี พาราไดซ์ พี วี พี
เดส
ไปเข้า
อ่าขอบคุณที่กดให้
โอ้โห
โอ้
ใครเล่นอะไรไว้เนี่ย
ย เออเฮ้อ
ใครเป็นคนเล่นวะโลกเซิร์ฟ
คนพูดนะครับคนพูดนะทำ
<laughs>
แม่งเอา creeper มาวาง
เฮ้ยมีคนตายมีรอยเลือดด้วยคุณไปดูดิ
ไหนไหนไหน
เนี่ยรอยเลือด
โอ้โหรอยเลือดเฮ้ยรอยเลือด เลือดเลือด
<laughs> มีคนตาย
ช่างแม่งครับ
อย่างอนาถใต้สะพานลอย
นี่ครับเราจะจัดกิจกรรมเออ เดี๋ยว ศุกร์นี้เราก็จะมีกิจกรรมเหมือนกันใช่ไหมครับ คุณเฟิร์ส
ฮะอะไรเหรอ
ศุกร์นี้เราก็จะมีกิจกรรมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
พูดดังๆหน่อยก็ได้
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะกิจกรรมเนี่ยเนี่ยที่กิจกรรม
อันนี้ครับ คือ พื้นที่กิจกรรมในวันไหนอะครับ
วันศุกร์นี้
วันศุกร์นี้โอเคเอ้ยอันนี้ผมขุดไว้ ฝากปิดให้ผมด้วย
เออ
ถามว่า
ข้างหลังนี้ชอบมากเลย
ต้น
รู้ปะอะไร
อันนี้คืออะไร อันนี้คือต้นคริสต์มาสที่แอดแอดเบิร์ดหรือเจ้าหรือแอดวินสร้างนะครับ แล้วผมก็ช่วยนิดนึง นะครับคุณทำอะไรครับ
เอออยู่นี่นะ
พื้นที่มัน
อยู่ที่ล่ามอนอะ
อ่าครับเดี๋ยว
เราอยู่ที่ล่ามอน
กลับสปาแล้วก็มันจะมีที่หาเงินอยู่ที่นึงครับ ถ้าใครได้แบบว่า แบบว่าอะไรของบวกพันไปนะฮะสบายเลยฮะเรื่องหาเงิน
อ่าโอ้โหเพียบเลยครับ
อะ ขอยืม นะครับ เราเอามาขายนะครับ นี่สมมติเรา ขายได้ห้าร้อยอ่ะเนื้อซอมบี้ สมมุติเรา เฮ้ยผมขอซอมบี้หน่อย โอ้ช่างแม่ง เตกเอา งานสมมติสมมตินะครับผมมีหกสิบสี่อันนะฮะ อ่ะคุณเฟิร์สเงียบทำไมครับ แม่ง
วัดอะไร
เซิร์ฟแม่งแหลกครับ สมมติเรามีหกสิบสี่
ไม่แหลกหรอกได้ยินทุกคำ
หกสิบสี่ อันนะครับ ไม่ต้องพิมพ์ตามผมนะ แล้วกด
จะไปบ้านกันเลยครับ
คลิกนี่ต่อยคลิกต่อยครับ คลิกซ้ายนะ แล้วเราก็จะได้ครับ
จะได้เงินครับ
ห้าร้อยบาท
ถ้าเกิด
เออคุณเข้าไปเคลียร์ monster ข้างในหน่อย
อันจะได้
ผมไม่มีฮะช่างแม่งอะครับ เจาะ
เราจะไปชมบ้านต่อครับ
มา เราไปชมบ้านของเรา ว่าเรามันสวยแค่ไหนเฟิร์สป่ะเฟิร์ส
อย่าพูดว่าบ้านของเราคุณ
<laughs>
เขาสร้างคนเดียว อย่าพูดว่าบ้านของเรา
นะครับครับ นี่ทางไปบ้านของเฟิร์ส หรือกองถ่าย กองถ่ายอัดคลิปเนี่ยแหละ ทางนี้ครับนี่เราจะมาเกิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนไม่รู้ช่างแม่งแล้วเราก็เดินมาให้เจอไม้เยอะๆอย่าไปเกรียนบ้านเขานะครับบ้านน้องอะ แล้วก็เดินตรงมาอีกเดินตรงมาอีกนี่ครับจะเห็น โอ้โหจะเห็นจะเห็นอะไรไม่รู้อยู่ข้างบนนะ สี่หนึ่งสอง สามโอเค โบ๊ะเอ้ยโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
จะไป บ้านกันนะครับ ก็มันอาจจะ มาบอกว่า
นี่ครับบ้านเอ้ยกองถ่ายนะฮะกองถ่าย แล้ว
เรียกว่าหุ่นยนต์ดีกว่า
เออหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์และอยากรู้ทาง
ผมสร้างคนเดียวคุณ
เออเออและอยากรู้ว่าทางขึ้นอยู่ไหนไม่ได้ขึ้นทางนี้ครับ นี่ครับมันจะมี ทางให้ขึ้นอยู่เป็นลิฟต์น้ำนะครับใครที่เข้ามาเซิร์ฟนี้ฮะก็มาแวะดูก็ได้นะครับ
แวะมาครับ
แวะมาชม
อิ่มอร่อยก็แวะมาครับ
และนี่ดูพื้นครับ นี่ เดินเข้ามานะครับ
คุณพรมแดง
ใช่ใช่ ฝั่งนี้เราจะเป็นอันนี้คืออะไรครับเปิดไฟเปิดไฟเอ้ยอันนี้ปิดไฟอันนี้เปิดไฟ ลาวาที่เห็นข้างล่างคืออันนี้นะครับ นี่เปิดไฟเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟนี่ครับนี่จะปิด นี่จะเปิด นี่จะปิดนี่อ๋อเว้ย อีโนซาอิโนซา
เฮ้ยทำอะไรแตกอ่ะ
เปล่าครับ
แหมได้ยินนะเดี๋ยวลูกอังเคิลหลุดหรอก
อ๋อได้ยินอีก สงสัยมันน่าจะอยู่แถวนี้ค่ะ เซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมก็จะให้
เออ
ไอ พีไว้ใต้ล่างนะครับ
เฮ้ยใส่คือที่เดิม
ไอ พี ก็จะอยู่ใต้ล่างนะครับ ผมจะให้ไว้ ชื่อเซิร์ฟนี้คือเซิร์ฟ